เป็นแสงนะครับ แล้วก็เป็นเสียงของความดังกึกก้องนะฮะของครอบครัวรอดวิเศษครับนี่ วันนี้ครูปูมอบความสุขให้กับทุกคนนะฮะชาวบ้านนาดีนะครับ เราวันนี้เราได้เห็นความสวยงามบนท้องฟ้า ได้เห็นถึงความความสุขครับร่วมกัน นี่ วันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะฮะว่า ครูปูนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นจุดประกาย เป็นแสงนะครับเป็นแสงสว่างให้กับการศึกษานะครับให้กับน้องๆเป็นเสียงครับ เสียงที่ดังกึกก้องนี้เปรียบเสมือนเป็นเสียง แห่งความสวยงาม นะครับ นี่ ยังไม่หมดนะฮะ นี่ เราจะจุดไปจนกว่าตีสองครึ่งนะครับ ให้ทุกคนนอนไปแล้วก็ดูพลุไปด้วยนะฮะนี่ นะครับ ใช่เพราะว่า จุดพลุเนี่ยเขาบอกว่าความสวยงามนะฮะ อันนี้เราไม่ได้จุดเรียกฝนนะฮะ เออจุดให้ดังไปพร้อมๆกับรอดวิเศษฮะที่โด่งดังมากๆ นี่ ครับและนี่ก็คือความสวยงามที่เกิดขึ้นในพิธีนี้ปรบมือดังๆอีก